ปวด เป็นได ปวด โชมโร สักมักใจ ปวด วัน วัน
ญาตินก
สุดยอดมากเลย เยี่ยม เยี่ยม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  สุดยอดมาก สุดยอดเลย ขอบคุณมากเลยครับ
ชอบไหมอาราชอบไหม
เอาอุ้ยลืมเบิ่งอุ้ย อุ้ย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  ปาด
นอนหลับแล้ววันเนี้ย ไม่ออกมาสวยเลย
สุดยอดเลย
ของแท้เสียเนี่ยของแท้นี่
นกยูง
ไม่ใช่ของแท้
อันนี้ของแท้ครับ อันนี้ของแท้เลยนะของแท้เลยตัวนี้
แท้
อยากใส่มันค่อยแข็งได้กว่านั้นอ่ะ ถ้าเจ้าอัด
ถ่ายรูปถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
เก่าจ้ะ
แล้วถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปนั่นกระจก อันไม่ก็ได้กระจก
อ้าววันนี้พี่นัทมา
ไหนเนี่ยวะเอาโพสถ่ายรูป
ครับ
มามือเดียวท่านมามือเดียวไปสร้างวอ
โอ๊ต
เดี๋ยวขึ้นเพลงก่อน
อ่า
อะไร
ไป
ครับ
วันนี้ขึ้นไหมเนี่ย
วันนี้พลทหารไหม
ไม่น่า
นั่งผ้าขึ้นบ่มือนี่
ไม่ดำเขารออยู่
บ่
ไม่ดำไม่รับต่อ
เออว่าขึ้นกับพักผ่อนนี่แหละ
เรื่อง เข้ากันปะเข้ากันปะ
ฮะ เย้เข้ากันบ่
โอ้ยปาน
เข้ากันปะ
มาพี่มาพี่มาทางพี่มาทางพี่
ไหม ผมรู้แค่ว่า ผมคืนลูกผมแล้วก็คืนน้องไม่กอง
นั่นนั่น
ขวัญว่า
ผมคืนมาเมื่อกี้เนี่ย ไปเปลี่ยนผ้าเดี๋ยวเขา เปลี่ยนผ้า ไปห้อง
เลย เป็นตาย่านงวกไปตำ
นกแค่นี้นี่
คนแท้นะเนาะขนนกยูงของจริงเลยล่ะเนี่ย
ย้ำซักเห็นเดี๋ยวมาดิ
น้องอะไรที่
ข้าวหัว
ทำได้ ก็ได้สร้าง สี
ซักได้บ่ล่ะ
ง่ายไว้เนาะคนน้อยเนาะ
ครับ
เอาพ่อใหญ่คือเก็บของกดดันแน่แก
<laughs> กดดันเลยกดดันเลย
กดดันแน่แก ไปไม่จุ๊บ น้องดาว
ใครนะ
น้องดาว
น้องดาวไหน
ดาวแดนเซอร์ นี่ดูเขามาจุ๊บหนูเดี๋ยวหนูจะไปบอกคุณฝ้าย
เออ
ไม่บอกคุณฝ้าย
ไปพาน้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าได้แล้ว สวัสดีครับอันนี้
สุดใหม่บนงามงาม
สุดใหม่มันมีนกยุงพร้อมมีคนนกยุงพร้อม
ยังก็
มีหางนกยุงพร้อมเออสวยสวย
มีหอนนกยุง นกยุงเป็นโตบ่
เออ
เสียงบ่มีแล้ว
เสียงไปใส่เมิด
สวัสดีค่ะพี่น้อง
เสียงไปทางไหนเมิด
ไปน้ำล่ม
เด้
อากาศมันแห้งแล้วเสียงมันไหน
พ่นอีกสาวหนึ่งมาแล้วพุ่น
บอกไรบ่ได้เดี๋ยวเสียงเบิด
เนี่ยบาดคุณนี่ไงบางแน่พุ่น ออนที่ดาเพชรบ้านแพงฮะ
ร้านนี้ยังก่อน ร้านนี้ยังก่อน
จากปากกาว่าดอก ถนอมน้ำใจอยู่ แต่ปาดล่ะ <laughs> ปาด แต่ละนั่งแหม
ความใหญ่เป็นบ่ ความใหญ่เป็นบ่
<laughs> ว่าท่านได้ว่าอย่างเด้อพ่อพันว่าเด้อ พูด พูดความมั่นใจพูด
เขาใส่สีชมพูอีกแล้ว
เออ
ดูดู บาร์บี้เนาะ
เนี่ยสวงจ้า พูด พูด
เออเดี๋ยวก็โต
แล้วก็โตเอ็นดูเอ็นดู
เอโดอ่า อ่า เอ
ตอนนี้เชี่ยไปเลยอ่ะโอ้เก่ง
รองเท้าไว้ละบัดเนี่ย
ต้องเท่าแม่แก้มจ้า
ว่า ไปแล้วครับ สองนางเอก ออนธิดาป๊อบสุชาดา ไอ้ออนธิดาสู้สู้ พูด โอ้ยโอ้ยโอ้ย บางไหนได้บางไหนได้ ถ้าเขาเซเว่นมันจะมีอยู่บางเซเว่นมันจะมีอยู่
พี่หมอนบ่ลืมแต่ว่ามันบ่ได้เข้าเซเว่นหมู่บ้านนี่เป็นไข่กันเลยหลับเดี๋ยว
พูดถึงว่า
ออกจากนี่ออกจากนี่แม่เลย
ถ้ามีเซเว่นต้องเป็นเซเว่นใหญ่ๆมันจะมีอยู่ อุ้ย บ้าน บ้าน บ้าน
สวัสดีค่ะ
เพลงไหนนี่
ลื่นวลโลด
เพลงไหนนี่
ลำเพลินชมทุ่งจ้ะ
อ๋อชมทุ่ง
เพลงฟ้อนเพลงสุดท้าย
อ๋อ
ลำเพลิน
เออน่านน่านน่านโอ้ย แต่ละคนลูกคอย อ่ะพี่แม่ทัพไงพี่ <laughs> ติ๋มกุสุมา พี่น้องเอ้ยพี่น้องเคยได้ยิน ต้นตำรับแต่ก่อนรับเรื่องอย่างกันเหรอเฮ้อ ที่เกิดชีวิต
ลูกชู
นะ
ล่ำเรื่องไหนอยู่ไส
อยู่ระเบียบอยู่ระเบียบ
ว่าได้อยู่ระเบียบจักเทียอยู่ปฐมจ้ะ
อยู่โอ้ปฐมปฐม ปฐมที่
ลาแปลไม่แม่นะลูกไม่
ปฐมตะกี้ที่
อยู่ปฐมจ้ะ
เรื่องยังกันเหรอเฮ้อ
ลูกชูพรหมลิขิต
ลูกชูพรหมลิขิตหลายเรื่องไม่เรื่องที่แจ้งเกิดมากๆนะที่คนรู้จัก
หลายเรื่องอยู่ แจ้งเกิดก็บัลลังก์รัก
พุ่งเลย บัลลังก์รักของปฐมบันเทิงศิลป์สมัยแต่ก่อนต้นตำรับเลยเนี่ยครับเนี่ย ต้นตำรับเลย ทำนองขอนแก่น นี่แหละครับวิถีชีวิตมันก็จะเป็นไปจังซี่ละหมุนกันไปพบพ่อกันไป ขยายกันไปหมุนโคจรมาหากัน
ไปละค่ะ
ครับผมโชคดีครับมัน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 แม่ทิพย์มัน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 ครับผม เบียร์ เบียร์ มีเบอร์นั่นบ่16ของยังกันล่ะ <laughs> แกมีบ่ แกมีเบอร์166บ่ เบียร์นะแม่รถนะแม่
อ๋อ1669
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงซ้ำนี้ก่อนครับผมพบกันในคลิปต่อไปช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official นะครับฝากติดตามช่องพ่อหลอดด้วยขอบคุณทุกกำลังใจครับ